ต้องการใช้สิทธิ์บัตรทองในการรักษาพยาบาลต้องทำยังไงบ้าง สิ่งแรกที่ควรทำคือการเช็คสิทธิ์ โดยสามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านสายด่วน 1330 หรือเช็คสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ www.nhso.go.th หากมีสิทธิ์บัตรทองคนพิการหรือท74 สามารถเข้ารักษาได้ทุกโรงพยาบาลรัฐฟรี โดยที่ไม่ต้องมีใบส่งตัว เมื่อไปถึงโรงพยาบาล แจ้งที่จุดลงทะเบียนว่า ต้องการใช้สิทธิ์บัตรทอง พร้อมยื่นบัตรประชาชนและรอคิวรักษา คนพิการทางการมองเห็นและทางการได้ยิน บางคนอาจจะกังวล กลัวตกหล่นคิว แจ้งเจ้าหน้าที่ไว้ ให้คอยช่วยดูแล จะได้ไม่ต้องรอนาน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม คนพิการทางการมองเห็น ติดต่อสายด่วนสปสช 1330 กด 1 และกด 0 คนพิการทางการได้ยิน ติดต่อ TTRS หรือแอดไลน์บัญชีทางการสปสช พิมพ์ค้นหา Line ID @nhso.